เรื่องพวกเก่งแต่ปากแต่ก็ไม่อยากกระจุจี้กูอยากเอาตีนไปก่ายหน้าทำมาคิดซะว่าเป็นรุ่นพี่เก่งกับจริงกับจังก็เด็กกระนองก็นุ่นนี่ไม่รู้จริงยังก้าวขยองคือนั่นสมองหรือทุ่นขี้นั่นหัวนี่หาระบบด่าจนติดปากของตัวเองนี่ดีจังกูฟังแล้วดัดจริตศาสตร์อวยตัวเองที่หายยังพูดมันได้จะปิดฉากก็อยู่ใกล้พุงปากก็รบกวนควรจะกิดปากหน้าอินหน้าผมเห็นเป็นขนมที่ชวนชูกินปากเน่ายังโชยลมไม่ชวนดมไม่ชวนดูเป็นแค่ขันทีจะค้าดีกับกวนอูช่องคลอดแม่มึงว่างยังมุดจับมานั่งทบทวนดูเป็นแค่เก่งเลเสียทำเท่เป็นรีวายวิจารเป็นทั่วบนหน้าเฟซไอเย็ดแม่มึงดีตายเจ้าของวงการแล้วพี่เห็นตีโพยตีคายมึงปากเก่งจริงนะคนดีเพราะเอ็มซี <coughs> อีควาย ปากนิ่งไม่ได้สักวันทุกขิงกระซิงกระแซ่นักพอมีเรื่องเท่านั้นแหละเห็นรีบแถและแก้ยับให้ติ่งมันดิ้นแทนมึงหลบแซมกันแม่ครับไม่อยากจะลดตัวมาสอนแล้วว่ามึงฟัดกันแน่ครับคงขัดมันได้หรอกต้องบล็อกเฟซระงับไปโดนก็สวดไอ้นี่ก็แหลแหมช่างน่าประทับใจพูดกันสั้นๆคงรู้กันนะครับใครแต่ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะครับมึงอยากรับมึงก็รับไปเด้ <laughs> เฮ้ยมึงไม่เลียวเลยว่ะ ไม่เลียวหนักหัวพ่อมึงไง